เหรียญต่างประเทศแบบนี้นะคะป้านาถรับซื้อคือที่จะต้องมาคุย เพราะว่าคนถามมาเยอะมากเรื่องเหรียญต่างประเทศนะคะ อย่างเหรียญย่อยๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีโอ้นี่ค่ะ เยอะมากนะคะเขา FC เขาส่งมาค่ะ แต่เขาแยกหมดแต่นะคะ เหรียญอันนี้คือ เหรียญย่อยแลกไม่ได้นะคะแลกไม่ได้นี่ก็คือจะต้องซื้อเป็นกิโล คือกิโลละนะคะ เป็นกิโลละ100 บาท เนี่ย อันนี้คือคนเก็บสะสมไงเขาก็จะเขียนเห็นไหมคะหยวน 0.5อะไรเนี่ย20 เซนเล็ก ขาวรวมเขาจะเขียนแยกคือเขาสะสมเนาะเขาก็จะเขียนดูสิแบบโอ้ หัวเล็กอะไรเงี้ยเนี่ย คนเล่นน่ะ ดูสิ แต่มาถึงป้านาถนะคะ ขาวรวมทอง50 เซน มาถึงป้านาถแล้วอ่ะป้านาถคือ ไปแลกไม่ได้นะคะ เหรียญเขาไม่เหมือนแบงค์นะคะ แบงค์ยังจะมีที่แลกเหรียญนี่หาที่แลกยากมาก เหรียญแบบนี้ค่ะ ป้านาถก็จะพยายามใส่ ให้น้องที่เขาดูเป็นคือป้านาถดูไม่เป็นนะคะ พยายามให้น้องเขาดูเป็นแล้วก็ บอกป้านาถก็แยกให้ แล้วก็เขียนเขาแยกให้อะค่ะ แล้วก็เขียนราคาให้ป้านาถแล้วก็ให้ป้านาถมาดูว่าแบบนี้นะ รับซื้อเท่านี้เท่านี้นะ อะไรเงี้ยประมาณนี้จะได้มาให้ FC หลายๆท่านนะ เพราะว่าเยอะมากค่ะ ที่คนที่เขามีเหรียญต่างประเทศ ค่ะอย่างนี้ รับซื้อนะ10 บาทเนี่ยเขาเป็นเงินเยนมั้ง100 เยนอะไรประมาณนี้มั้งครับ ไม่แน่ใจนะ <laughs> ป้านาถไม่รู้หรอก แต่ก็คือเหรียญนี้นะ10 บาท เดี๋ยวป้านาถจะต้องมาทำคลิป แยกนะคะ ว่าเหรียญนี้ เนี่ยลักษณะแบบนี้ น้องเขาจะเขียนราคาให้เห็นไหมคะทีมงานของแม่น่ารักมาก เนี่ยน่าจะเป็นเยนแหละเนาะดอกซากุระใช่ไหมคะ100 เยน รับซื้อเนี่ยค่ะ10 บาท อย่างนี้น่าจะใช่แหละ ไม่ผิดหรอกเนาะ100 เยน10 บาทเรามาดูอันอื่น อัน20 บาทแล้วกัน อันนี้ก็เป็นดอลลาร์แต่ของประเทศอะไรก็ไม่รู้ ก็เขียนว่าดอลลาร์เหมือนกัน อ๋อสิงคโปร์สิเพราะมีสิงโตใช่ปะ หรือเป็นสิงคโปร์ใช่แล้วเนี่ยค่ะสิงคโปร์ ดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ1 ดอลลาร์สิงคโปร์อุ้ยได้10 บาทเลยเหรอ ใช่ไหม ก็น่าจะใช่เลยเนาะทุกคนว่าไหม1 ดอลลาร์สิงคโปร์นะคะเหรียญแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ ได้ เหรียญละ10 บาท จะจำได้ไหมเนาะป้านาเนี่ย นะคะ1 ดอลลาร์สิงคโปร์10 บาท อะไรอีก อ่ะ อันนี้2 บาท อันนี้ฮ่องกง อันนี้เท่าไหร่ อันนี้20 บาทดูแล้วฮ่องกง แล้วก็ ไปได้ว่าจะให้น้องเขาเขียน อันนี้10 บาท เอามาดู10 บาทอีก